เล้าเผาประเทศบ่เขาน่ะ เททั้งสองเลยบ่
ของเขาบ่ได้ ของเขาบ่มีเข้าครับ
หลังนั้นสิได้ หลังนั้นสิ
ไอ้ของเขาไหม้กะ ของจะรวยก็ต้องไหม้
อันซาดข้างๆ มันไว้นะยัน เออ ซาดถึงสังกะสีพร้อมนะ สังกะสีนั่น เออ
สังกะสีเจ้าของ
โหขึ้นไป สังกะสีมันฮ้อน มันฮ้อน ซาดถึงสังกะสีเลยเด้อ สังกะสีทั้งหลังนะ โอ้ย เมื่อยเด้ โอ้ เอาขึ้นหลังคาเล้าแน่ ขึ้นหลังคาเล้าแน่